คนมีบุญมากเป็นอย่างไร ฝึกเป็นคนมีบุญอย่างง่ายๆ คุณเองก็ทำได้ ใครคือคนที่มีบุญมาก ท่านเองก็อาจมีบุญมากได้ด้วยการฝึกฝน คนที่ทำทานมาก อาจไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไป คนที่มีศีลมาก ก็อาจไม่ใช่คนที่มีบุญมาก และคนที่ทำสมาธิมาก ก็อาจไม่ใช่คนที่มีบุญมากเช่นเดียวกัน คนที่ทำทานมาก อาจเป็นเพียงคนที่รู้จักเสียสละมาก แต่ถ้าในชีวิตประจำวันนั้น ยังเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้บ่น รู้สึกว่ามีแต่เรื่องที่ไม่น่าพอใจ มีแต่เรื่องกวนใจมารบกวน มีแต่สิ่งที่ไม่น่าพอใจมาให้ได้พบเห็น มีแต่ความทุกข์ใจ จะถือว่าเป็นคนมีบุญมากได้อย่างไร คนที่คิดว่ามีศีลมาก ทำสมาธิมาก ก็ไม่แตกต่างกันมากนักดอก เพราะถ้าในชีวิตประจำวันนั้น ยังเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้บ่น รู้สึกว่ามีแต่เรื่องที่ไม่น่าพอใจ มีแต่เรื่องกวนใจมารบกวน มีแต่สิ่งที่ไม่น่าพอใจมาให้ได้พบเห็น มีแต่ความทุกข์ใจ จะถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากได้อย่างไร แต่ก็ยังดีที่ได้สะสมอริยทรัพย์ไว้ใช้ในโลกหน้า เพียงแต่ในโลกปัจจุบัน ย่อมถือว่าท่านยังไม่มีบุญมากจริง คนที่มีบุญมาก คือคนที่สบายใจง่าย อยู่ที่ไหน ในเวลาใด ก็สุขง่าย ทุกข์ยาก มีแต่ความเบาจิตเบาใจ ปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วท่านล่ะ เป็นเช่นว่าหรือยัง คนที่สามารถจ่ายค่าอาหารแพงๆ ในร้านดีร้านดัง แต่ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับบริการ หรือเรื่องอะไรที่ไม่ได้ดังใจ อาจเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสตังค์มาก แต่ยังไม่ใช่คนมีบุญมากจริงๆ คนที่มีบุญมากจริงๆนั้น มักจะอยู่ง่ายกินง่าย ปรับตัวได้ง่าย ไม่ค่อยถือสาอะไรมากมายให้เป็นทุกข์ อะไรที่เป็นทุกข์ ก็เพียงรู้ว่าเป็นทุกข์ แต่ไม่นำทุกข์มาแบก คนที่มีบุญมากจริงๆ มักไม่ค่อยถือตัวถือตน เข้าใจว่าสรรพสิ่ง ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติ ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนถาวร มีเกิดแล้ว ตั้งอยู่ ในที่สุดก็ดับไป มีความรู้สึกปล่อยวาง มากกว่าเอามาแบกทับถมตัวเอง ให้เป็นภาระหนักตลอดเวลา คนที่มีบุญมากจริงๆ มักไม่คิดว่าตนเองพิเศษอะไรกว่าใคร ในทางตรงกันข้าม เขาจะรู้สึกขอบคุณ เวลาที่ใครทำอะไรให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ จนรู้สึกว่าตนเองเป็นคนโชคดี แม้ถึงคราวที่ต้องประสบกับเหตุการณ์ใดๆที่ไม่ดี ก็ยังเห็นเป็นบทเรียน หรือยังพอเห็นด้านดีได้อยู่ หรือมักมองเห็นด้านบวกได้เสมอ คนที่มีบุญมากจริงๆไม่จำเป็นต้องมีอะไรเพียบพร้อมหรือดีพร้อมถึงกระนั้นเขาก็ไม่รู้สึกต่ำกว่าหรือสูงกว่าใครดีกว่าใครหรือเลวกว่าใครฉลาดกว่าใครหรือโง่กว่าใคร เพราะเขาให้เกียรติความเป็นคนของทุกคนรวมทั้งตนเองจึงไม่นำตนเองไปเปรียบเทียบกับใครหรือนำใครมาเปรียบเทียบกับตนเอง ถึงกระนั้นเขาก็ยินดีรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น โดยไม่หลงเป็นเหยื่อคำสรรเสริญและคำนินทา คนมีบุญมากจริงๆมองไปที่ไหนเมื่อใดได้ยินอะไรก็สบายอกสบายใจเพราะเข้าใจความเป็นเช่นนั้นเองของทุกๆชีวิตเห็นคนได้ดีก็รู้สึกว่าเขาคงเคยทำสิ่งดีๆมาก่อนเห็นคนลำบากที่พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยไปตามกำลัง อะไรที่เกินกำลังก็ไม่ปล่อยให้ตนเองว้าวุ่นกังวล ทุกข์ร้อนใจไปกับสิ่งนั้นเข้าใจดีว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองมีกรรมเป็นมรดก แต่ละคนย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ตนได้เคยกระทำไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีละอายชั่วกลัวบาปทำสิ่งที่ดีๆหาเวลาทำจิตให้ผ่องใสด้วยการมีสติในการปฏิบัติธรรมโดยทำในที่ใดๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดหรือที่สำนักปฏิบัติธรรมใดๆทำที่บ้านก็ได้ ทำได้ในทุกแห่งด้วยความมีสติในปัจจุบันขณะ พวกเราทุกคนสามารถฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นคนที่มีบุญมากดังกล่าวได้เป็นเรื่องปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะตน คนที่ทำการฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีบุญมากก่อนตายได้ทุกคน ขออำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านและผู้ส่งต่อเป็นผู้สำเร็จในการมีบุญมากในชาติปัจจุบัน ลักษณะของผู้มีบุญลงมาเกิดตามความเชื่อของศาสนาพุทธ ผู้เป็นเทวดาลงมาเกิดจะมีลักษณะนิสัยยี่สิบอย่างดังนี้ ในความเชื่อของศาสนาพุทธแล้วมนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่สามารถฝึกฝนปฏิบัติจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือดับทุกข์ดับกิเลสหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียว ที่สามารถบวชเป็นพระแต่ภพภูมิอื่นๆแม้จะอยู่สูงกว่ามนุษย์มีกิเลสน้อยกว่าแต่ก็ยังมีกิเลสอยู่มีบุญมากกว่ามนุษย์แต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่กระแสนิพพานได้ ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่เรามักจะได้ยินว่าเทวดามาเกิดซึ่งก็เป็นจริงที่ท่านอาจจะลงมาบวชเป็นพระในศาสนาพุทธเพื่อบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสเข้าสู่กระแสนิพพานในที่สุด ลักษณะของชายหญิงที่มีความสงบ ยี่สิบ ประการ หนึ่ง เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว สอง เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น สาม เป็นผู้ไม่โอ้อวด สี่ เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญ ห้า เป็นผู้ไม่บ่น หก เป็นผู้มีความอดทนได้ รอคอยได้ เจ็ด เป็นผู้พูดด้วยปัญญา แปด เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน เก้า เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว สิบ เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใด สิบเอ็ด เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ สิบสอง เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา สิบสาม เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา สิบสี่ เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา สิบห้า เป็นผู้ไม่มีโทษอันทำให้มืดมัวดุจฝ้า สิบหก เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตน สิบเจ็ด เป็นผู้ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป สิบแปด เป็นผู้ไม่ถึงอคติในธรรมทั้งหลาย สิบเก้า เป็นผู้เกรงกลัวต่อการทำบาปหรือทำชั่วเบียดเบียนผู้อื่น ยี่สิบ เป็นผู้ศึกษาสนใจ ค้นคว้าและเลื่อมใสในพุทธศาสนา หากท่านพบเจอคนที่มีคุณลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้อยู่ใกล้ เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนเขา รับฟังเขา อย่างที่โบราณว่าให้คบบัณฑิต เราลองเทียบเคียง ลักษณะนิสัยทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้ของเรา และหากว่ายังขาดอยู่ข้อไหน ก็ลองเติมเต็ม ทีละข้อทีละข้อ จะทำให้เราเองเป็นเทวดาตั้งแต่อยู่เมืองมนุษย์ จะมีความสุขและบันเทิงในโลกทั้งสอง และจะเป็นผังแห่งความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกภพทุกชาติเลยทีเดียว เก้า ลักษณะของผู้ที่มีบุญมาก หรือจิตของผู้มีบุญ มักจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน หลวงตาถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาแห่งสกุลโลหิตดี ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน เก้า ปีฉลู บิดาชื่อนายทองดี มารดาชื่อนางแพง ได้ให้มงคลนามว่า บัว หลวงตามหาบัวได้ฝากโอวาทธรรมไว้กับพุทธศาสนิกชน เรื่องเก้าลักษณะนิสัยคนมีบุญมาก มีบุญสอนตนเองได้ เพราะมีกำลังบุญที่มากพอ จิตของผู้มีบุญ หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็น ความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะ และโอกาสของชีวิต หก อดได้ ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทน ที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย สับสาย วุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็น คนที่รู้จักการละ การวาง ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็น ความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยให้ชีวิตตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวันทุกเวลา ทุกนาที ขอขอบคุณ โอวาทธรรม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี